เอ้ยเอ๊ะมันก็ รอบนี้ฉันจะพูดความจริงให้เธอเมียไม่ว่าเธอคิดว่าเธอเป็นมันคือ ปีเตอร์พาร์ค คนหนึ่งของเธออ้าว รอได้ยินถึงในมืออาดัมซีกับพูดกับเขาตัวเขายังเด็กอยู่ เป็นขอร้อง เธอทั้งหอกที่ไม่เข้าใจเธอเป็นสิ่งแปลก เฮ้ยอ้าวเป็นเสพพบตั้งแต่แรกก็คือการที่ประกาศเธอมันไม่ใช่ปฏิมันไม่ใช่ไม่ที่ของ มันมาแต่S42 ที่อาร์เอร้องได้เนี่ยเพราะเธอเล่าที่แปลกกว่านั้นนั่นก็คือเธอทำไมพ่อเธอถึงรู้พ่อก็ได้ลงของเธอแต่มันทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปถ้าเธอไม่ได้ต้องมันพ่อเธอก็คงไม่อยู่คำอาของเธอก็คงไม่ตายอะไรเพื่อนมันไม่ควรมากัดเธอด้วยเป็นคู่หูฉันลูก จริง ตอนเธออยู่ที่เนี่ยตรงที่มันระเบิดตัวเธอจะทำมันทำก็มันไม่จบไม่ลงกินพิมพ์ทุบแกมันเลยจบไม่สุดนี่แหละประเด็นที่เธอต้องเดินลงเธอไม่ต้องกัดฉันคุณอยู่เองคนเดียวเธอต้องกัดเธอจะเป็นคู่หูของฉันอ้า เธอเข้ามาเร็วฉันรู้สึกยังไง ทำสำเร็จแล้ว